เคยสงสัยกันปะว่าสนามกอล์ฟมีไว้ทำไม นอกจากให้คนไปตีลูกเล่นชิวๆ เดี๋ยวจืดเล่าให้ฟัง
เอาจริงนะ มันไม่ได้มีดีแค่นั้นเว้ย อย่างแรกเลย ถ้าวันไหนเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือถึงขั้นสงคราม สนามกอล์ฟแม่งคือพื้นที่โล่งขนาดใหญ่ แฟร์เวย์มันเรียบกริบ เฮลิคอปเตอร์ลงได้สบายๆ ใช้ขนคนเจ็บ ขนเสบียง หรือกำลังพลได้เลย แม่งโคตรมีประโยชน์ ต่อมาพื้นที่มันกว้าง กางเต็นท์ได้เป็นร้อยเป็นพัน ทำเป็นค่ายพักชั่วคราว จุดรวมพล หรือศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็ได้ กู้ภัยมาก็ปักหลักตรงนี้ก็จบ อีกอย่างที่หลายคนไม่รู้ คลับเฮาส์ของสนามกอล์ฟมันเอาไปดัดแปลงเป็นโรงพยาบาลสนามได้ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ต่างประเทศเคยใช้จริงมาแล้ว รักษาทหาร เจ็บป่วย พักฟื้นตรงนั้นเลย ยังไม่หมดนะ บางประเทศขาดแคลนอาหาร เอาสนามกอล์ฟไปปลูกผัก ปลูกพืช ทำสวนชัยชนะ จากตีลูกกอล์ฟกลายเป็นถอนผักบุ้ง ชีวิตโคตรพลิก
สรุปง่ายๆ สนามกอล์ฟไม่ได้มีไว้ตีลูกอย่างเดียว มันคือพื้นที่สำรองของประเทศ ยามปกติก็พักผ่อน ยามคับขันก็เอามาใช้ช่วยคน คราวหน้าถ้าเห็นสนามกอล์ฟอย่าเพิ่งด่าว่าฟุ่มเฟือยอย่างเดียว มันอาจเป็นแผนสำรองของชาติที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้